สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมาสรุปลาวพัฒนาให้นะคะ ก่อนจะมาดูสรุปเนาะมาดูของงวดที่แล้วก่อนนะคะ งวดวันที่ 18 มีนา งวดนี้แอด ให้สรุปวิ่ง 3 บนล่างก็ออกนะคะ แต่หลักหน่วย ไม่ใช่ 2 ตัวมันผิดนะคะ มันออก 02 เนาะ มันออก 02 นะคะ 302 แต่วิ่ง 2 ตัวบน วิ่งตัวเดียวนะคะ บนล่างเลข 3 เข้านะคะ เข้าทั้งข้างบนข้างล่างเลยเนาะเลขวิ่ง เนี่ยมันออก 02 นะคะ แต่ว่า มันไปเข้าล่างนะคะ 3883 ที่แอด เน้นให้เลข 3 นะคะ แต่หลัก 10 แอดผิดเนาะ แอดได้ 1 2 3 นะคะ แอดก็ต้องขออภัยนะ แต่ถ้าเกิดใครเลขวิ่งก็จะถูกนะคะ <coughs> ส่วน เลขบนนะคะ เลขบน หลัก 2 ก็เข้าที่หลัก หน่วยนะคะ สลับกันเนาะ ความจริงสูตรหลักหน่วยแอดก็มีนะคะ สูตรแอดได้ 890 ก็มีนะคะ แต่แอดเป็นเน้น 678 เนาะ เพราะว่าสูตรมันไม่มานานแล้วนะคะ แอดก็เลยไม่เอาอีกสูตรหนึ่งเอาสูตรนี้นะคะ ก็ ต้องขออภัยด้วยเนาะ ได้แต่เลขวิ่งนะคะอ่ะก่อนจะมาดูงวดนี้นะคะมาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ การคำนวณนี้ใช้เป็นแนวทางสนับสนุนในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล การคำนวณอาจมีถูกมีผิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชค จากช่องจับเลข channel ค่ะ มาดูงวดนี้กันเลยนะคะ เดี๋ยว งวดนี้เดี๋ยวแอดจะเขียนเลขตัวบนก่อนนะคะ เลขบนเนาะ26 27 28ได้ตัวเดิมนะคะงวดนี้ ได้เหมือนกับงวดที่แล้วเลยนะคะ กับ 36 37 38 46 47 48 อันนี้บนเนาะเดี๋ยวมาดูตัวล่างก่อนนะ เลขมันจะชนกันเลยนะคะ มาดูเลขวิ่งนะคะ งวดนี้วิ่งบนล่าง มันมีเลข2กับเลข8นะคะแอดให้วิ่ง เดี๋ยวแอดขอดูเลขวิ่งก่อนแอดไม่มั่นใจนะคะงวดนี้ มันไม่ชนเนาะแอดก็เลยไม่มั่นใจ มันชนกันที่2ตัวนะคะก็คือ7กับ8วิ่ง วิ่งนะคะ วิ่งบนล่างนะคะไม่6ก็8เนี่ยแหละค่ะแอดว่านะ แต่แอดเขียนให้ใหม่นะ วิ่งบนล่างไม่6ก็8นะคะ ก็จะได้ 17 18 19 แล้วก็ 10 27 28 29 แล้วก็ 20 37 38 39 30 หลักหน่วยล่างเน้น 7 กับ 8 นะคะ ถ้าเน้น 7 กับ 8 มันก็จะมีแค่ 6 ชุดเนาะหน่วยล่าง ส่วนบนนะคะ บน อันนี้บนอย่างเดียวนะคะ เหมือนไม่ยากนะงวดนี้ แต่แอดคิดว่ามันยากนะคะงวดเนี้ย มันชนกัน 6 7 8 เหมื วิ่ง บน วิ่งบนล่าง เดี๋ยวแอดขอดูเลขกำลังวัน เลขกำลังวัน กำลังวัน กำลังวัน 2 8 4 ส่วนบน บนนะคะ บน 2 กับ 8 เน้น 8 บนล่างนะคะ ก็จะได้ 826 836 846 แล้วก็ 827 837 847 8 828 838 848 เอาแค่นี้พอ 9 ชุดนะคะ แล้วเดี๋ยวแอดเน้นให้เนาะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแอดจะดูตัวเน้นให้ เลขบน เลขบนได้ บนนะคะเน้น826จะมีสิทธิ์มี3มาไหมเอ่ย3 3ก็มีสิทธิ์มานะคะ836แต่4นี่แอดคิดว่า4จะมาไหมนะเดี๋ยว ถ้าบนเน้นเลข6นะคะบนเน้นเลข6แล้วก็มีแค่827 837ถ้า6มา ถ้า6มา ถ้า6มาบน ข้างล่างก็ต้องเป็น2ที่เด่น6 2 2 6 8 2 6มีชุดนี้ค่ะที่เด่นที่สุด826แล้วถ้าเกิดบนนะคะเน้นหลักหน่วยที่เป็นเลข6กับเลข7นะคะ แต่ใครจะเอาทั้ง3ชุดเลยก็ได้เนาะ เอ้ยพูดผิดเอาทั้ง9ชุดเลยก็ได้นะคะเพราะว่าเผื่อเนาะ เพราะ8ก็เด่น8กับ2เด่นนะคะงวดนี้หรือใครจะวิ่ง2กับ8บนล่างเลยก็ได้นะคะ แอดว่ามันน่าจะมาน่ะตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยค่ะ2กับ8หรืออาจจะมาทั้ง2ตัวนะคะ แต่แอดย่อให้นะคะ แอดลืมเขียนช่องเนาะ เขียนตรงนี้ก็แล้วกันนะคะจับเลข channel ส่วน เลขวิ่งกำลังวัน2กับ8งวดที่แล้วแอดให้3ตัวเดียวเนาะมาทั้งข้างล่างข้างบน มา2ตัว มา7 8แล้วก็มา บนมันอาจจะมาตัวกลางนะคะ ไม่6ก็7อาจจะเป็น7ก็ได้นะคะ ถ้า2กับ8มา7มันจะอยู่หลักหน่วยบนเนาะ ส่วนล่างนะคะ หลักหน่วยเน้น6ไม่ใช่บนเน้น6นะคะ บนเน้นหลักหน่วย6แอดว่าน่าจะเป็นเลข7มากกว่าเลข6นะคะงวดนี้ เดี๋ยวขอไล่ดูก่อนนะ มี7มี8ส่วนใหญ่จะมี7มี8ติดเนาะ มี6ติดงวดที่16ครั้งเดียวที่ออก856 857 88งวดนี้แอดว่าน่าจะเป็นเลข7นะ ไม่น่าจะเป็นเลข8นะคะ เอ้ยไม่น่าจะเป็นเลข6นะคะ ถ้าเลขบนนะ แอดว่าน่าจะเป็นหลักหน่วยเลข7นะคะงวดนี้4 5 6 0 2 8 0 2น่าจะเป็นเลข7นะคะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจจากช่องจับเลข Channel ค่ะ